ตอนที่ 64หนาวหนาวจังเลย นี่ข้าตี้อี้ซื่อเองก็ข้ามผ่านอุปสรรคของการบำเพ็ญตบะของฝ่ายจอมมารขึ้นสวรรค์ไปไม่ได้เหรอเนี่ย ล้มเหลวก็ล้มเหลวเถอะ แต่สูญเสียพลังไปเช่นนี้ตำแหน่งจอมมารแห่งเมืองเลี่ยชู่ก็ ว่างก็วางมันลงได้แล้วสินะ ฟื้นสิ ถูกตบหน้า ได้สติหรือยังปีศาจดินที่ล้มเหลวจากการเอาชนะอุปสรรคในการบำเพ็ญตบะ แย่แล้ว สูญเสียพลังไปจนกลายเป็นร่างเด็ก นางเป็นผู้ใดกัน เหตุใดจึงได้รู้จักตัวตนแท้จริงของข้า ปีศาจดินที่ไม่เคยฆ่าคนมาก่อน ดูดซับพลังทางจิตวิญญาณจากฟ้าดิน ก็น่าจะรักษาอาการบาดเจ็บได้สินะ เหตุใดจึงถูกปลูกเอาไว้ในดินล่ะ ไม่เพียงแต่มองลักษณะของเราออก เป็นฝ่ายธรรมะที่รู้แม้กระทั่งวิธีการรักษาด้วยงั้นเหรอ ใครไม่เคยฆ่าคนกันฮะ ข้าดุร้ายมากนะ มาเป็นสหายกันเถอะ ข้าชื่อว่า ต้านว่านชิง ข้าวาดรูปเจ้าได้ไหม ตี้อี้ซื่อ ไม่ต้องถูกฝังไว้ในดิน ข้าก็สามารถดูดซับพลังทางจิตวิญญาณได้ เอ๊ะ แต่เจ้าถูกฝังเอาไว้ในดินน่ารักกว่านะ ข้ามีชีวิตรอดมาได้แล้วพรหมลิขิตที่อัศจรรย์นี้ก็ไม่ได้จบลงง่ายๆ ตี้อี้ซื่อ อุดมการณ์ของข้าก็คือทำสารานุกรมที่มีภาพประกอบคำอธิบายเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตในทั้งสามโลกนี้ให้แล้วเสร็จ เจ้าอยากจะเป็นผู้คุ้มกันของข้าไหม ข้ายุ่งจะตาย เจ้าไปไกลๆเลย ดวงตาของนางช่างมหัศจรรย์ เพียงมองแวบเดียวก็สามารถแยกประเภทของสิ่งมีชีวิตนั้นๆได้ อ้าในไฟโกนมีมังกรเพลิงอาศัยอยู่จริงๆด้วย อย่าขยับสุ่มสี่สุ่มห้าตกลงไปได้กลายเป็นเนื้อย่างแน่ เหยียบลงไปบนเกล็ดที่สามตรงหลังคอของมัน นั่นคือเกล็ดใต้คอมังกร นี่มองเห็นจุดตายได้ง่ายๆเลยเหรอเนี่ย ว้าว งูพิษมรกตนี่สามารถสร้างกับดักได้ด้วยล่ะ ยายโง่อย่าอ้าปากนะ ไม่รู้หรือไงว่ามันมีแก๊สพิษน่ะ ไม่เป็นไรน่า ข้ากินยามาแล้ว แต่เดินห้อยหัวแบบนี้เวียนหัวชะมัดเลยแฮะ แต่ความสามารถกลับอ่อนแอขนาดนั้น 100 ปีผ่านไป ข้าจะต้องเป็นตัวแทนของนิกายไปเข้าร่วมงานสอบแข่งขันฝึกเซียนล่ะ สร้างชื่อเสียงให้นิกาย เจ้าทำได้หรือไง เดิมทีนางก็มีนิกายอยู่แล้วนี่นะ ก็จริง คนเช่นนางเดิมทีก็ไม่สามารถเดินทางเส้นเดียวกับฝ่ายจอมมารได้ หัวใจรู้สึกว่างเปล่าขึ้นมา พวกเจ้าจะต้องปกป้องนางให้ดี ท่านเจ้าเมืองในที่สุดก็จะให้พวกเราออกไปเข่นฆ่าได้สักที ข้าว่าให้ปกป้องดูแลอูหยินมากกว่า ดีเลยบุตรบุฟเฟ่ฝ่ายธรรมะ ห้ามเปิดเผยตัวหรือสร้างความวุ่นวายให้งานโดยเด็ดขาด หากถึงเวลาที่จำเป็นแล้วเราก็จะส่งไปเป็นเหยื่อซะเลย ขอรับ ข้าหาเจอถุงหอมอาคมอีกอันแล้ว รีบเปิดดูเร็ว ให้ตาย เป็นต้านจื้อจางของสำนักชินหัวอีกแล้ว จางจื้อก็คือนักพรตหญิงที่วาดรูปคนนั้นใช่หรือไม่ ดูเหมือนว่านางจะสามารถแก้ชาววันปัญหาได้จนหมดแล้ว ทำได้ยังไงกันนะสุดยอดไปเลย ครั้งนี้ถุงหอมเหล่านี้ล้วนแต่เป็นปัญหาเกี่ยวกับการแยกประเภทของสัตว์ทำให้อดคิดถึงคนผู้นั้นไม่ได้ พวกนายรู้จักดวงเนตรราชครูสวรรค์หรือไม่ ดวงเนตรราชครูสวรรค์ตำนานของดวงตาที่สามารถแยกแยะสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ได้นะหรือ เป็นไปไม่ได้นะ นักพรตหญิงนั่น ถึงจะเกิดมาในตระกูลที่มีชื่อเสียง แต่ถ้าหากเป็นดวงเนตรราชครูสวรรค์จริงๆแล้วเราก็เช่นนั้นแต่ละนิกายคงจะลงมือสังหารนางไปนานแล้ว ก็จริงดวงเนตรราชครูสวรรค์จะต้องเป็นคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาว พบเจอทุกสารภพบนสิ่งบนโลกใบนี้มามากมายแล้วถึงจะมีความสามารถเช่นนั้นยายเด็กนั่นยังเร็วเกินไป ตี้อี้ซื่อหนังสือสารานุกรมของข้าขาดอีกแค่สัตว์เทพสี่เขาของเหนือใต้ออกตก ข้าก็จะวาดมันจนครบแล้วล่ะ เอาล่ะยังเหลืออีกสี่คำถาม หามันให้เจอแล้วแก้คำถามนั้นให้ได้ พวกเราก็จะเอาชนะในส่วนแรกไปได้ ต้านว่านซิง ดวงเนตรราชครูสวรรค์ของเจ้าก้าวหน้าขึ้นไปอีกขั้นแล้วสินะ อีกไม่นานเจ้าก็ต้องตกแต่งเข้ามาเป็นเจ้าสาวของนิกายของข้าแล้ว เจ้าจะชมข้าก็ชมสิ เหตุใดต้องมากล่าวอะไรน่าสะอิดสะเอียนเช่นนี้ด้วย ท่านว่าที่สามี